สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Clash of Clans นะครับกับผม Master Ben นะ เนี่ยวันนี้ก็บ้านเล็กนะครับได้บอลลูนแล้วนะครับแล้วก็กำลังอัพเป็น Town Hall level 5นะฮะ สุดยอดครับ อีก 23 ชั่วโมง 56 นาทีก็ตีง่ายๆอีก 1 วันนะฮะเขาบอกอีกแค่ 4 นาทีมันก็ 24 ชั่วโมงนะครับ 1 วันแม่งนานว่ะ นะรั้วก็เดี๋ยวว่า ไว้บ้านเป็น Town Hall 5ก่อนครับแล้วค่อย ตั้งรั้วนะครับเพราะว่ามันจะได้กำแพงเพิ่มเนาะ มี 75 อันนะครับตั้งไปตอนนี้ก็เละนะครับก็เลย เป็นสายแบบว่าบริจาคนะฮะคือใครอยากได้ก็มาเอาไป 5,000 อย่างงี้เนาะเยอะแต่ผมก็ไปเอาเขามาก็เยอะเหมือนกัน <laughs> ก็ ไม่ถึงหมื่นเราไม่ปล้นนะครับ อันนี้ถึงจะไม่ได้อะไรแต่ก็ได้เงินมาเยอะ เยอะแยะ นะแต่นี้แม่งหลายวันละไม่ได้เล่น <laughs> นะครับ โอเค โอเคเก็บตังค์แป๊บหนึ่ง อ่ะบอลลูนนะครับวันนี้มาเล่นบอลลูนหมดเลย ก็อยากจะอัพอยู่นะแต่ตังค์ไม่พอ โอ้ย100ปิดปิดปิดเลยปิดเลย นะครับ ทำอะไรกันเนี่ย นะ ไปปล้นครับผ่านอีก2ดาวก็ได้ star bonus นะครับ บ้านน้อยไม่เอา นะเดี๋ยวจะหาว่าพี่เบนบ้านเล็กพี่เบนทิ้งอีกแล้วใช่ไหมไม่ทิ้งนะครับอันนี้บอกเลยว่าเล่นจริงจัง โอ้ย ไม่มี Air Defense หรอมีครับ อันนี้บอกเลยว่าจริงจังเว้ย นารูโตะเหรอเช็คก่อนมีฐานแคนไหมไม่มีนะครับ ไม่ไปเลย อย่ายิงเด้ยิงตกเด้ โอเคทำลาย Air Defense ได้แล้วก็ไปจ้า โอ้ย โอ้ยเกลียดมาก กับดักระเบิดเมื่อกี้แบบ โอ้เลเวล1นี่ มาอีกแล้ว โอเคน่าจะรอดนะเพราะว่าเหลือเวล7อีกต้องกี่อันวะ3อันนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วถ้า ไม่มีอะไรขึ้นมาอีกนะ โอ้ย ได้เงินโคตรเยอะครับ ดวงมันช่างอยู่กับผมซะจริงๆเชียว <laughs> เป็น Town Hall level อะไรอะเลเวล5ป่ะ5ใช่ใช่ใช่5เพราะว่ามันอัพกำแพงทองนะครับ4มันอัพทองไม่ได้ เสียใจด้วยนารูโตะเราขอเงินนายไปก่อนละ น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ ไมซบะ โอเคเลเวล1นี้แบบ เฮ้ยเนี่ยจะได้พอดีเลยนะฮะอัพเลยครับเป็นเลเวล2สุดแจ่ม ลอยไปลอย เลเวล1กับเลเวล7นี่แบบ ต่างกันมากนะครับ แต่ก็ทำงานได้อย่างลงตัวนะครับ เอาเลเวล1ไว้ล่อป้อมนะฮะ เยี่ยมแยกกันไปดีมาก เฮ้ย ถ้าบอลลูนเลเวล โอ้มันน่าจะทำสีขาวนะบอลลูนนะครับ เพราะว่า ไหนๆก็เห็นชอบทำสีขาวสีทองนี่ฮะ บอลลูนก็ ตรงเนี้ย ตรงนี้สีทองครับ ตรงนี้สีขาวไปเลยนะ สวยเลย นะครับซูเปอร์เซลนะ เอาเก็บไปคิดนะครับ <laughs> บอลลูนขาวทองนะ ระเบิดนี่ก็เปลี่ยนเป็นถังแก๊สได้ละ มันน่าจะแรงกว่านี้ มันช้านะครับ ตี 3 นาทีเลยเหรอ นะฮะ แตก กำแพงก็ไม่ได้ช่วยอะไร โอ้ย นะ แล้วก็ โอ้โห โคตรรวยครับ บอกเลย ไม่มีอะไรจะรวยไปกว่านี้อีกละ เมื่อกี้เพิ่งนึกถึงได้แบบอยากได้ไงฮะ เอาเลยครับ 20,000 ใช่ไหม เหลือแค่นี้ไม่กลัวครับ มีนี่อีก นะ พอเพียงพอต่อการ สร้างบอลลูนนะครับ ผมว่าน่าจะได้อยู่ อยากได้ช่างเพิ่มมาตอนนี้ ก็นี่ครับ วอลเห็นไหมต้องเป็นเทาฮอ5ครับ แสดงว่าเมื่อกี้เป็นเทาฮอ5ตีซะยับเลย ก็เล่นบอลลูนมาเมื่อวันนี้เองนะฮะ ก็แบบว่า หาอะไรเล่นเปลี่ยนแนวดู บ้านเล็กนี่ปกติต้องทำไงก็ได้ให้ประหยัดน้ำม่วงที่สุดนะฮะ เพราะว่ามันได้น้อยไง ตอนนี้เราไม่แคร์ครับ เรารวยครับบอกเลย ณ จังหวะนี้ โอเค พอ ไหนขอลองดูบ้านตัวเองในจอใหญ่ๆอย่างนี้หน่อยสิ เพราะว่า ยังไม่เคยมองจอบ้านตัวเองในจอใหญ่เลยนะ น่ะ เก้าอี้นี่ก็นั่งเมื่อยเหลือเกิน สวยครับ ก็มีน้องคนนึงถามว่าพี่เบนครับ ถ้าเล่นใน BlueStacks ในคอมนี่ ดูซูมยังไงครับ ซูมเข้าซูมออกก็ปุ่มลูกศรนะฮะเนี่ยกดเข้าไป ซูมเข้าซูมออกขึ้นลงนะฮะเนี่ยนะ โอเคนะ โอเคนะ นะฮะ ตอนนี้รั้วก็ข้างนอกนี่ก็ เป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ เหลือพวกนี้ เหลืออีกกี่บล็อกครับ หลายบล็อกอยู่นะฮะ สีทองนี่ไปแล้ว อัพไปแล้ว ก็ ตอนนี้ อัพนี่อยู่ กำลังอัพเนี่ยฮะ เก็บเงินครับ ตอนนี้มีอยู่3ล้านกว่านะฮะ จะไม่ผิดบ้านใหญ่นะครับผม ต้องรอนะ1 นาทีเหรอ นี่อีกละวันหนึ่งนะครับ 9 อัน โอเคฮะ เดี๋ยว รอแป๊บ รอแป๊บ หน้าผมจะมาลองตีบ้านตัวเองดูนะครับผมนะ Masterbenz test ดูซิว่าโหดขนาดไหน จะบ้าเหรอ แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าตัวเองวางกับดักไว้ไหนบ้าง นะครับ นี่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 ลอง ไปบอลลูน บอลลูนก็ไป โอ้ นั่นไงฮะ มาแล้ว <laughs> ไม่ถึงไหน เฮ้ย อย่างน้อยก็ยังได้อ่ะ นะ Air Defense ตายครับ 5% 5% ก็เล่นนะ ไป แอคแท็กครับ ไม่มีอะไรทำอ่ะ หาบ้านตัวเองตี อุ้ย 50,000 อุ้ย ถือว่าเป็นน้ำม่วงที่น่าสนใจมาก เงินก็เยอะนะครับ ไม่เอา โอ้ อันนี้สิ ถึงจะเรียกว่าแจ่มจริง นี่ไง เอาอะไรไปนี้หมดเลย เอาไปหมดเลย เอา โอเค ระเบิดอยู่ข้างหลังลูก โจมตีทุกทิศทาง ดิชยังไม่ทันได้ทิ้งเลยตายซะก่อน นั่นแหละมันช้า มันที่กดทิ้งระเบิด มันหยิบนานเหลือเกิน เดี๋ยวนะสังเกตดูดีๆนะครับว่ามันไม่จุดละ แล้วมันระเบิดได้ไงวะ หรือว่ามันกระทบพื้นแล้วมันจะระเบิดเลยหรือเปล่า อ๋อยังเหลืออีกอันหนึ่งนะครับ นี่ประหยัดไว้ ไปนะครับ ขี้เกียจประหยัดจะใช้ให้หมดเลยแล้วกัน อ๋อ ตรงนี้อีกนะ โคตร มันช้าจริงๆ ถ่วงเวลาได้ดีนะ ตั้ง4มุมเนี่ย แต่ก่อนชอบใช้กันนี่ครับ แต่ก่อนที่เล่นมาใหม่ๆแรกๆนี่ตั้งแม่ง4มุมไม่รู้เพราะอะไรนะครับ เป็นการป้องกันบ้านแบบ3ดาว พูดถึงเกมนี้ก็4ปีนะครับ เร็วเร็วมาก จะอยู่ถึง10ปีวะเนี่ยฮะ อยู่ไปนานๆนะครับ เดี๋ยวไม่มีอะไรเล่น นะครับ เกมนี้เจ๊งทีนี้ต้องหาเกมอื่นเล่นเลยผม โอ้ยตัง200,000แล้วครับ แจ่มมากครับ เฮ้ยเอ้ย 15,000เฮ้ยแกรวยมากเลยบอกตรง รวย นะ อีกอันนึง เยี่ยมครับ แตกออกมาทุกอย่าง แตกเป็นไม้หมด นะ ไม่ว่าจะ อะไรก็เป็นไม้หมดครับ มันช้าแล้ว เฮ้ย มึงถ่วงเวลากูดีจริงๆอะ ผมว่าบอลลูนไปไม่ทันว่ะ มันไม่แยกกันนะครับ เราต้องเก็บ3ดาวสิ แยกกันไปสิเว้ย ไม่เป็นไรครับ เราจะนั่งดูมันอย่าง ใจจดใจจ่อครับ บินไปบินไปเรื่อยๆนะ ไม่รีบไม่รีบอยู่แล้ว วันนี้ไม่รีบ พรุ่งนี้ก็คงยังไม่ถึงมั้งเนี่ย Battle End 28 27 เสียเวลาว่ะ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง บอลลูนไม่ต้องเพิ่มสปีดให้มัน นะ สุดท้ายก็ไม่ทันจริงครับ แผนของนายสดสมบูรณ์นะ ไม่ครบ3ดาวนะครับ แต่ก็ได้เงินมาโคตรเยอะ นะ star bonus ช่างมันครับ เราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว มันง่ายนะ วอนะครับ โอ้ยวอนี่อยากจะอวดเลย ชนะติดต่อกันนะฮะ4ครั้งนะครับ สุดยอดมาก เดี๋ยวนะดูวอลล็อก แคนเพิร์ก ใกล้แล้วครับ แคนเพิร์ก เพิร์ก เพิร์ก วอนี่ฮะ โอ้4ติดต่อกันนะครับ เยี่ยมเลย มาดูนี่ดีกว่า นะ ก่อนจากกันไปคลิปนี้ มาดูว่าผมตีบ้านไหนนะครับ บ้าน2นะ บ้าน2 บ้าน2นี่มีคนตีไปก่อนผมนะ ผมก็เลยต้องมาตีบ้านอะไรวะ บ้าน6นะครับ แต่ไม่ดูนะบ้าน6เพราะว่า มันง่ายไป แล้ว อ๋อ ดูนี้ ดูนี้ โอเค จะหาของเราไหนวะเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ 50% พอดีเลย คิดว่าจะได้1ดาวแล้ว แต่ได้1ดาวแน่ๆ เพราะว่าบ้านตรงนี้นะครับ ไปครับ เนี่ย โกเลม โกเลม2 แล้วก็ตามด้วยพ่อบทครับ โกเลมแทบไม่สะเทือนนะฮะ ถ้าไม่โดนลุมยิงนะครับ ฮีโร่มาแล้ว ครับ แล้วก็ลงขวานะ อิโฟโนเลเวลโหด ใช้ไปเลยครับ โอ้โห เสาไฟ มินเนี่ยนผมเพิ่งรู้ว่าแม่งเป็นอะไรที่กันบ้านได้โหดเหี้ยมแล้ว กระเทียมดองมาก ซึ่งแม่งมันพ่นแบบว่าตายโคตรง่ายครับ ขวานผมนี่ครั้งหน้าเดี๋ยวจะลองบอกเพื่อนในแคนว่าเราใช้มินเนี่ยนกันดีไหม <laughs> ตายแล้วว่าแป๊บเดียวอ่ะนะอย่าดูอย่าดูนะอย่าดู อื้อหือรถเหมือนเอาไปเททิ้งอ่ะ ดูดิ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 อ้วกแป๊บเดียวเองครับ เนี่ยนี่ฮะ แม่งเจ๋งอะฮะ ไม่แพงด้วย กันบ้านได้โคตรเทพครับ นาต้องลองนะครับ วอลรอบหน้า เราต้องลอง นะ โอเควันนี้ ก็ โม้มามากพอแล้วครับ วันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะ ก็ไว้ ชมต่อกันคลิปหน้านะครับ ว่าบ้านเล็กนี่จะทำอะไรต่อไปนี่เป็นทาวน์ฮอลล์ 5แล้ว ทาวน์ฮอลล์ 5ก็จะมีอะไรนะ พ่อมดครับ เอาพ่อมดแต่พอพ่อมดมันแพงว่ะ เฮ้ยพ่อมดถูกกว่าบอลลูนเว้ย นะครับ โอ้ 240,000นะฮะ ที่เก็บไม่พอนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปแล้วครับผม มาเจอกัน คลิปหน้าครับ See you again next time สวัสดีครับผม